สวัสดีครับ ผมชื่อนายปรัชญาสำราญลม ชื่อเล่นว่าท็อปครับ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา สาขาการจัดการวิศวกรรมเทคโนโลยีรุ่นที่ สิบเอ็ด ครับ ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ตำแหน่งวิศวกรโครงการครับ อ่าเนื่องด้วยในอดีตนะครับ ผมเคยศึกษาปริญญาตรีที่มเกษตรศรีราชา ในคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับผมทำให้ผมอ่ะมีอ่ามุมมองดีๆ เกี่ยวกับมเกษตรอยู่แล้ว แล้วเมื่อผมได้ทำงานเนี่ยครับผมไปทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ ตอนทำงานเนี่ยครับเราก็ต้องมองเกี่ยวกับการเติบโตของสายงานเราใช่ไหมครับผม ซึ่งตรงเนี้ยทำให้ผมรู้ว่าจุดที่ผมขาดอยู่เนี่ยคือตรงไหนทำให้ผมกลับมาศึกษาในหลักสูตรของปริญญาโทของมอเกษตรอีกรอบหนึ่งทำให้ผมเจอหลักสูตร ETM ครับผม ซึ่งในเนื้อหาหลักสูตรเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ของผมเลย ในการจะมาอัปเกรดตัวเองไปในระดับที่สูงขึ้นครับผมทำให้ผมตัดสินใจเลือกที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาครับ สิ่งที่ประทับใจนะครับในการเรียนสาขา ETM สิ่งแรกเลยก็คืออาจารย์ผู้สอนครับผม อาจารย์มีความรู้ความสามารถที่ดีมากเลยครับ แล้วก็เป็นกันเองในการสอน และอาจารย์ที่รับเชิญจากภายนอก เป็นอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถในด้านเกี่ยวกับประสบการณ์จริง และให้คำปรึกษาได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการตั้งแต่เราเริ่มเข้าหลักสูตรมา จนระหว่างอยู่ในหลักสูตร และในอนาคตที่จะจบหลักสูตรนะครับ ค่อนข้างให้บริการที่เป็นกันเองดีแล้วก็ support เราได้ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับใครที่ต้องการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผม ก็คณะวิศวกรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์ศรีราชาเนี่ยครับ เราเป็นจุดยุทธศาสตร์อยู่ใจกลางอุตสาหกรรม อี อี ซี นะครับ ฉะนั้นอย่ารอช้าครับ มาสมัครกันเลย แล้วมาร่วมเป็น ETM ด้วยกันนะครับ